เพื่อนๆวันนี้แม่ผึ้ง108 Life นะคะพาเพื่อนๆมาที่บ้านสีคิ้วหมู่18ตำบลสูงเนินอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ วันนี้แม่ผึ้งได้มาทำบุญที่วัดบ้านเจเนียงเนาะพอดีแม่ผึ้งจะแวะมาหาพี่ ช่องยูทูบเบอร์ช่องดังนะคะ ช่องเซาะกราวคันยืงนะพี่สุทัศน์นะคะพี่สุทัศน์ทองคลี่นะ ถ้าเพื่อนๆไม่รู้จักก็เข้าไปชมในช่องได้เนาะโอ้วันนี้มีโอกาสมาใกล้บ้านของยูทูบเบอร์ช่องดังนะเราต้องไปเยี่ยมบ้านกันไปเลยจ้าทางนี้เลยนะไปเลยค่ะ
ทางไม่ ทางดีนี่ ยัง
ทางไหนอะ ทางไหน ไหนบ้านลุงสุทัศน์อยู่ตรงไหนจ้ะ เมื่อกี้ผิดทางนะคะ
นี่ครับหลงทางครับผม
โอ้ยนั่นหนูว่าแล้วหนูคิดแล้วต้องมาแบบนี้สวัสดีค่ะมา
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อยู่ลบมาไอ้โทรศัพท์มา
นี่ครับแม่ผึ้ง108 ไลค์ครับผมนะครับ ครับพึ่ง108 ไลค์ห้ามมาครับผม
โอ้ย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 พี่พึ่งกลัวหมา
ไม่กัดครับไม่กัด
เอามาถึงแล้วค่ะบ้านพี่สุทัศน์นะคะกราวคันยืงโอ้ย
เขามานั่งก่อนครับผม
โอเค จ้ะจ้ะเดี๋ยวแม่ผึ้งเก็บรถก่อนเนาะ ตะเจียเจียเนาะแล้วเฮ้ยเจียต่อ
อืม
บรรยากาศดีร่มรื่นเนาะไอ้ทางนี้ไปทางไหนพี่ไปบ้านอะไร
ไปบ้านสูงเนินครับ
ไปบ้านสูงเนิน อ๋อนี่นะพี่ทัศน์บ้านสวยดี
สวยฝีมือ คุณแม่ กับคุณน้อง
เนี่ยพี่สุทัศน์นะคะโซกราวคันยืงถ้าใครไม่เคยเห็น
สวัสดีครับ
เนี่ยตัวเป็นๆ
ตัวเป็นๆยังไม่ตายครับ กำลังใกล้จะตายแล้วครับ
เฮ้ยเนี่ยไอ้จ่าใจนะเงยล่ะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ ถือว่าแย่ครับ เพราะว่า
เย่ทุกคนทุกุช่อง
ท กอาชีพทุกช่องครับผมหลายท่านหลายคนต้องดิ้นรนเอานะช่องดังๆยังหล่นเปรี้ยมาอยู่ระดับเดียวกันหมดครับ
ทุกอาชีพ อืม ใช่จาก
แล้วกฎของ YouTube เดี๋ยวนี้เยอะมาก ทั้ง YouTube ทั้งเพจเรื่องมาก
เรื่องมากไอ้วันนั้นหนูเห็นพี่โพสอะไรนะที่ให้ไปแก้ไขอะไร
ใบภาษีครับผมเมื่อวานก็แก้เรียบร้อย
ทำไมถึงได้แก้เป็น
ก็ชื่อแต่ก่อนมันเป็นเราใส่ชื่อช่อง เป็นชื่อ เป็นชื่อใน AdSense ทีนี้พอใบรับเงินมา มันเป็นชื่อเราโดยตรงใช่ไหมเราต้องเปลี่ยนมาให้มาเป็นชื่อเรา
แต่ของหนูใส่ชื่อเลยนะใส่มิสนวพรเลยนะ
นั่น ครับถ้าใส่ชื่อแล้วไม่มีปัญหา
ไม่ได้ใส่ชื่อช่อง โอเคค่ะแปลว่าหนูเรียบร้อยแล้วถ้างั้น โอเคค่ะนี่